สิมาหาเหตุการณ์เหตุงานกระดับว่าสองสามมือพ้นผ่านไปแล้วแต่ไปสมัครบริษัทใดก็ยังบ่ทันได้เหตุงานจ้าเถื่อสนอกผู้ค้าก็ได้แต่ว่าบ่ได้แวะเขามาถามบริษัทคำแก้วดวงใจประกายฟ้าเพิ่นติดประกาศป้ายบอกใจว่าต้องการคนการคนงานโอ้ยสาธุแม่นอเออให้ได้เหตุการณ์เหตุงานน้ำเพิ่นสนอกอาศัยบักจักก็โอ้ยพ่อปานนั้นอ่ะจะในกะยาจักมันกลับขึ้นเมื่อบ้านหาอีเบแล้วก็บ่จักบ่จักกระไดอ่ะบ่ได้มาฮอดบริษัทไม่สิเอิ้นใส่เจ้าของเพิ่นก็สิบ่หานสะดอกผู้ค้ากระไดนอ
เสียงผู้ใดเด้มาเบาอยู่หน้าบ้านข่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
ยังคนบ้านนอกออกทะเลคนบ้านนอกบ้านนาบ้านป่าผาดอนสิเอิ้นใส่คนอยู่ทางเมืองหลวงนี่จักสิเอิ้นจะได้ก่อนสะดอก
บ่ว่าติบ่ทันได้ไปติดป้ายประกาศสมัครสิมานก่อนแล้วอีแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงไผใส่เดิน
เฮ้ยมาดิหามึงเวลามึงเขามาทำงานนี่ระวังไหน
ระวังอีสัง
แสงเดือน บางทีเขาสิว่ามีเมียบ่เอาบ่มีเมียเขาจะสิเอามึงระวังตัวเดียว
เว้ย เจ้าก็สิบอกไปก่อนไร
แม่นผู้ใดเบาอยู่หันขอมาในพี่เด้อ
โอ้ยมันเป็นหมาเหรอ
บ่มีภาษา
คนนี่นะ
อ๋อคอยละวัดไปแบ่
โอ้ยมาใส่สุดงามแต่เด้น้อง
โป้
มาต่างต่างกันกับคนบัดหมอกเข้าอีเดียหรอ
หัวหน้ากูว่าหัวหน้าเขามาถาม
ไอ้จักหัวหน้าหัวตาจักคนใส่คนงานนักกายภาพสักคน
จากแล้ว
สบายดีจ้านาง
สบายดีอ้าย
สบายดีเอ้ยไว้พี่หามึงไว้
แม่นผู้ใดมาน้ำเจ้าหัน
กู เอากับคนที่
คนจะบ่หัน
เออ
เป็นตาย่านตาเดี๋ยวก็มาเหลื่อมอยู่แม่งแม่งอยู่
ไว้หัวเพื่อนมันแก่ จะมาคือแมวโพงแต่คนนะ
สบายดีอ้ายแม่นอ้ายสิพากันไปใส่มาใส่จะมาหอดห้องการห้องงานน้องนี่อ้าย
คือจังสิดอกซุมบุคอยสองคนตั้งใจว่าสิเขามาหาเหตุการณ์เหตุงานเพราะแต่เห็นบริษัทของเจ้าก็เลยแม่มาถามอยากสิเป็นคนงานสิซอยแห้งแรงเศร้าสนอกเอองานหนักเอางานเบาสู่ดูดันฟันฟ้าเป็นงานหนักเบียกหนาหรือแนวใดขันอาสาสิซอยเจ้าและเศร้าคูสู่แนวสันตัว
แสดงว่าอ้ายสองคนนี้มาสมัครการสมัครงาน
แมน อยากสิมาเหตุการณ์เหตุงานสะดอก
สองคนพวกไปอยู่บ้านนอก
อยู่บ้านนอก
บ่มีเวียกเฮ็ด
โอ้ยมันนอกกระเซยอยู่แล้วสิบอกเพิ่นเบิดหลายอายเพิ่นเนี่ย
ยานางพี่ บอก
โอ้ยมาแต่ใส่เพิ่นก็บ่ได้ถาม
จากแล้ว
ก็จะสีดอกอ้ายทั้งห้องการห้องงานน้องเองแต่อยากเอาคนมาเป็นห้องการห้องงานอยู่
งานกูว่าแล้ว
แต่ว่า ทั้งห้องการห้องงานน้องนี่หับเอาคนโสดๆได้อายไผไม่ลงไม่เมียเพิ่นบ่ให้หับเอาถ้าอายไม่เมียแล้วเอาไปหาตรงไหมได้อายเด้อทางนี้เพิ่นบ่เอาคันไม่เมียแล้ว
บ้า
ว่าจังไหนอ้าย
คือจะขีดออกแค่นางซึ่งบุคคลสองคนกับท่านมีลูกมีเมียน้องเขาจ้าเทือสะดอก
โอ้ย
โสดโสดอยู่ตัว
กูอยากมึงมาบอกคือหยังนี่บักฮานี่
ที่แน่
หัวกินมึงดี
ก่อนสิให้สิไปบอกความจริงเพิ่นนอกเจ้ากระได
ถามเบิ่งการคนงาน น้องหลาถามเบิ่งข้างๆก่อนเด้อย่านเขามาตัวน้องหลาได้
บ่เป็นหยังดอกอ้ายเดี๋ยวน้องสิถามพักคักก่อนว่าจังไหนอ้ายบ่ทันมีลูกมีเมียบ่อ้าย
พอท่านมีลูกมีเมียแล้วเพิ่นจังเทือดอก
ไปกับบ่มีคือกัน
ไปบ่ได้ถามเจ้า
อ้าวเจ้านำอยู่สกอน
คันว่าอ้ายบ่ทันมีลูกมีเมียอีดี ทั้งโอกาสโรงงานน้องนี่ก็สิฮับเอาอ้ายในมื้อนี้เลยก็ได้อ้าย
จะนาง ข้าจังสัน ถาวรขอขอบคุณขอบใจจะนางหลายๆเด้อ
บ่เป็นหยังดอกอ้าย เพราะว่าน้องเองพอดีว่าสิไปติดป้ายประกาศหาโครงการโรงงานพอดีมาพออ้ายก็ พอดีได้อ้าย
จะนางเจ้าของบริ
เฮ้ยเฮ้ย
เออไปเอาเพิ่นที่
โอ้ ถ้าแล้วหัวหน้าคน
จะนาง
ไม่หยังอ้าย
เจ้าเป็นเจ้าของบท กระสมซาสมลือสมเป็นผู้มีผู้ดีมีสกุลวัฒนามเนาะผู้จบผู้งาม
น้องนี่ก็เป็น น้องนี่ก็เป็นเจ้าของ
เฮ้ย
เอามามา
บริษัทอ้าย
ผู้ละ
ให้น้องถามในอ้ายสิฮับเอาเจ้าแต่ว่าท่านได้ถามชื่อเจ้าชื่อเจ้าว่าจังไหน
สื่อเสียงเรียงนามก็ถือว่าถาวรสะดอก
ไอ้ถาวร
ซื้อ ซื้อของบักจักไปนี่
อิหยัง
อันนี้ซื้อ
ซื้อบักจัก
จัก ซื้อจัก
ผู้เจ้าเนี่ยที่ตายที่ผู้จักซื้อตัวเอง
เอา ซื้อไปที่ซื้อมาเท่าจัก
โอ้ยถังหาเอ้ยซื้อเจ้ามาจัก
ซื้อจัก แม่
อย่าได้ถามมาที่คุณจะเผาคุณถามกันอย่าได้มีการมีงานอะไรอยู่ปัจจุบันนี้
หลาย
งานสี่แม่ก็มีบ่
มีเบิร์ด
สี่มือก็มีบ่
มีเบิร์ดนี่วะ
โอ้
ยานาง
บ่ได้เรื่องเลย
สิไปถือซาพอมันเป็นคนบ่อยากพ่อคนปานใดสะดอกเอามานำ
บ่เป็นหยังดอกอ้าย อ้ายตกลงว่าสิเป็นโครงการโรงงานน้องมันบ่อ้าย
แม่น
ถ้าตกลงแล้วน้องว่าสิพาไปกินข้าวกินน้ำตื่นแต่เช้าจะลงเฮ็ดเวียกเนาะอ้ายเนาะ
ขอบใจไอ้นางหลายไป ไปหาพักผ่อนมื้ออื่นเพิ่นจังสิเลิกงาน
โอ้ย
สะดอกไป
อย่าได้มาหอดมือมือถามว่าของไทยมีบ่กูจะถาม
ยานาง อันนั้นผัวเจ้าบ่
บ่แม่นนะ
ฮะ
อันนั้นอ้ายสะดอกอ้าย
อ้าย
แม่น
โอ้ยเป็นว่า
น้องเองว่าท่านมีลูกมีผัวน้องเขาจักเทื่อ
เป็นเป็นว่าผัวยานางสะดอก
บ่เขาบ่ทันมีผัวหรอกอ้าย
เอาเบาผิดแล้วขอโทษนะยานางเด้อ
บ่เป็นหยังดอก ท่านสั่นน้องว่าไปกินข้าวกินน้ำหน่อยเนาะ
ไป อาจารย์นักดนตรีเอ้ย อาจารย์พุทธ อาเตยเตยให้เพิ่นแน่นี่เพิ่นว่าเนาะ อาต่อลงในบอให้นางเอกส่งจันหน่อย
น้องใจเอามันละกะโตทั้งเช้าทั้งแลง ผัวเอ้ยผัวแพงแก้มแดงเอาไว้ตอนไหน นี่กลางเล่นน้องยานคนเป็นเราเมียมา ผัวเมียยามมืออะไร น้องขอกินไว้ต่อลงได้บ่ ให้ห้องกันเดียวบอกเมียบ่เจ้าลอกหัวเพ เอาไว้ละกินข้าวแดง น้องสิแพงสิแยงสิบัง เจ็บตีสิดีให้ผัวนี่แห้งเอาแม่ เถิง กลางเด่นน้องยันคนมา แก้มเมืองเมื่อเตอ ตาย ตอนนี้ต่อลง ท้องน้องท้องไม่ ทำ เรียกตายน้องนี่ขอ ขอคำผัวหักผัวแพง เอาสีแดงสีน้องขอที่นี่คือแบบตอนแดง ผัวเอ้ยผัวแก้มแดงแดงเอาไว้ตอนแดงเด้อผู้หัวทองงาม เปลี่ยนได้ บองน้องหอหงเป็นตอนเดียว สัญญาว่าอย่าบอกเดียวเอาไว้ตอนเดียวเด้อของคำ อยู่เฮือน ไอ้โผล่เอาเงินเอาคำเปียกที่หอมเจ้าแล้วตอนคำของคำก็ลงเด้อ ตอนนี้ต่อลง ห้องน้องห้องไม่ยังคำ เรียกตายน้องนี่ขอ ขอขอคำเพื่อหาผัวเพลง เอาสีแดงสีขอขอที่นี่คือแบบตอนแดง ผัวเอ้ยผัวแก้มแดงแดงเอาไว้ตอนแดงเด้อผู้หัวทองงาม เปลี่ยนได้ได้บ้างน้องขอ เป็นตอนเดียว สั ญาว่าเมียบอกเดียวเอาไว้แค่ตอนเดียวเด้อพองามคำน้องอยู่เฮือนเบิ่งลูกไอ้อายโพดเอาเงินเอาคำเมียสิหอมเจ้าแล้วตอนหัวค่ำพอคำตะลงเลิกลาเอาอาจารย์ดนตรีต่อสาวแดงมาทะลุสินเด้ออาจารย์ดนตรีนะ
อนุน่านอนหนาวอาจารย์เนาะฝากยอดให้ อาพระดาวของเขาได้ที่คนก่อนกันแล้ว มาละ โอ้ยมาละน้องสาวทำนา ทำนาตั้งเรื่องน้องเจ้าเรื่องให้รักใครน้องสาวแต่น้องกับเรื่องมารักกันแต่พอแต่พอตีเข้าที่ตาเดี๋ยวฟ้าเรือราเทนะสาวที่ได้ฝ่ากุ้งตะกงส่งไปตามมารักฟังกันที่มาร้อนหนาวยิ่งสุขกับมาบ่หา ตามไปว่าถึงใจพออยู่ ตามไปว่าถึงใจพออยู่ประตูไปตู้คนบอกให้มีใครแต่ว่าพี่หรือว่าดาวใจ แต่ว่าพี่หรือว่าดาวใจมาดาวไปไหนถึงไปโบ หากได้บนเป็นที่สองที่ว่านั้นยังนอนกับคุณ แต่ทางสองตอนกับคุณเตรียมยาบนและคนที่หนึ่งเรา เอาที่สุดไม่สู้สักอย่างเก่งนายโดดเรียนที่สุดประวัติเป็นที่เรา พระเจ้ามาหนาวเป็นเมื่อนับลำเล่าให้หลงเรื่องกันได้ไปปีนาตาวันมาไปหนาวไทยมาแล้วเราสู่เขาวิสู้ดีมีแต่ของเราต้องสาวสาวสู่ไทยสบายทั้งใจอายที่ไม่ของสะดวกผู้อยากได้ใจหวังเนี่ยทำเรโดทำเร สูงจะเดินกับพวกจอยเดียว เดียวกับพวกจอยเดียวพวกเดียวเดียวให้มันกินกินเราใช้ผู้ให้หน้าของเราบ้างเขาพูดว่าสูงดัง จึงเขาได้สู่มา แต่ที่เดชาแต่ที่เขาที่มันมีคุณจอ ที่ทำให้เราไม่บอก ที่ทำให้เราไม่บอกลมหนาวเราจะไม่ได้ไปทำ ใจเราก็ไม่ สะเล็กสะร้องใจ ผมตกขาดดาดา ผมลุกขาดดาดาตั้งราตั้งเราสบายไม่ถึงรู้ว่ามีแฟนตกผู้กับเจ้าปัจจัยหงสมองทุกตาเดียวได้ในสมัยใน ตรงตานะคนเนื้อเจ้ามาดองเราตา ตามาโทษตาเอาเราก็ด้วยเอาได้พอเลยแค่มาจุดจุด คุณจะว่าไปใจพระเจ้าเดี๋ยวนี้ต้องทำก็ไม่ใจมา ที่ท้องผู้เด็กเห็นจากไปบ้านค่อยหลังว่าท้องที่ซ้ำไป ให้แม่ให้แม่มันสมบัติบังไว้ ที่ใจสามตัวสองสามสาม สาม ส่วนว่าเงินคำบ่ส่งขึ้นเมื่อบาน ท้าวในหนีโรงพยาบาลสามเดือนหากคนผ่าน เมียของถ่าอยู่บ้าน ลูกของถ่าอยู่บ้านปานนี่บ่ไหวคืนแสดง บัดนี้เหตุการณ์นิทานที่เป็นจะได้นั้น ให้พ่อแม่พี่น้องพบกับลูกชายของเขา นั่นก็คือ สอนไส้ บนบวนผู้ขา ละแม่เอ้ยแม่ นานหลายเลือดเดี่ยวเด เจ้า โอ้ยแม่เอ้ยแม่นานหลายเลือดเดเจ้า พ่อของเขาได้ไก่งามได้ ไก่เอ้ย โอ้ยได้น้องอันข่าวข่าวกับบ่หูโอ้ยทาง เจ้าไปอยู่ใส สงสารเด้สงสารเด้นอดาไทยผู้เล่าทางไก่นี่ลูกขอคอยทั้งบิดาที่เต้าขึ้นมา บ้าน พอละมาในใจหน่อยสอนใส่เอ้ยน้ำตา ลัง โอ้ยเดโน น้ำตาพังพ่อบอกคือโนตาบาน นางมือก็ตาวมา ผู้ฟัง พี่น้องเอ๋ย นับแต่โพของสอนไส้ออกจากบ้านหลายเดือนหลายวันโปโปตาวสะแล้ว แม่มารดาในตอนนี้คณิงอำห่วงหา จะไปอยู่จังใดพวกของผู้ข้ากระดาบอกว่าหากได้เงินได้ข้ามสิโกงเตากลับขึ้นมา แต่เดี๋ยวนี้ข่าวเข้ากับบอกหูบ่เห็นตรงข่าวเข้ามาเงินกับบ่ตรงสันนี้อีแม่จะมาเป็นจังใด อีแม่ก็เจ็บเจ็บอ่อนอ่อนแอดแอดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใดที่ซื้อว่าซื้อยากะบ่แม่
พวกเรา แม่ได้นอนบ่หลับสองสามอาทิตย์แล้ว ตลอดพอไปสองสามเดือน ข่าวกับโบทรงมา แม่เสียจังได
อะไรลูกว่า จะเสียจังใดป่านนั้นพอบอกว่าเพียงสองสามวันจะสิส่งข่าวกลับมา จนเดี๋ยวนี้สามเดือนผ่านไป นับเป็นพอออกจากป่าจนไป จากว่าเป็นตายหายดีจังใด สำหรับลูกนี้กินหอดพอทุกมื้อทุกวัน เหตุจังใดบาดนี้แม่จังใด
ความพองให้ฟัง คนเสียงอ่อน การทำเอ่ยพอได้ยินเสียงอ่อน ลูกชายตามจอดมา ใส่
เป็น หรือว่าพ่อสิได้มาบอกว่าเราบ่จ๋า
การทำเอ่ยนอนบ่หลับกินบ่ได้ นอนบ่หลับกินบ่ได้ พันสามมือแต่ผ่านมา ให้แฟน ลาสวนาแม่นี่น้ำขาดอิงหอบบ่มีจะอาคำเอ่ย ไปได้น้องพ่อนั้นไปแล้วลาบกะบอกกาบคืนมา ถ้าทอละบันนอหลายเด้ ไปได้น้องทอละบานนอหลายเด้ของสิเพบ่เขา ไปได้น้องอำแรงมาได้แต่ทอง ท่านของอายกะบ่ มา โอ้ ยลูกแม่เอ้ย
แม่ สำหรับตัวที่ลูกคิดว่า ถ้าหากอีพอส่งข่าวส่งเข้ามาคงสิบ่มีมึงนั่นดอก ลูกจังสิมาปรึกษาแม่จัง ไปตามหาแก้วอีพอ ไปตามหาพ่อให้เราขึ้นบ้านถิ่นสถาน ลูกคิดว่า ไป ไปเบากับยา ไปถามยาแล้วก็ไปตามหาพ่อบางที่เห็น บางที่พ่อกลับขึ้นมาบ่จักแม่
แต่ว่า แม่ก็คิดอยู่ดอกสองสามมือมา ตลอด สี่ห้าเดือนแล้วสามสี่เดือนแล้ว ผัวก็ยังบ่ทันได้กลับมาจากเทือ ชีวิตของแม่จักสิเป็นจังใดพี่น้อง ลูกก็ว่าอยากชวนไปน้ำหาพ่อ หรือว่า ลูกชายนี่เบาถือบ่ ท่านว่าสิไปน้ำหาอีนี้ โอ้ยเนาะ ความเสียดายเงินเพิ่นนี่คือมายากแต่เด้ ถ้ายามมาผัว บอกขึ้นบ้าน ถ้าแนวว่าผัวบอกขึ้นบ้านสาวนาง ขอ ให้อายบอกเขา ไว้ได้น้อยานได้น้อยานพี่ลืมพ่ออีน้องบอกขึ้นบ้านดอกเขา ว่านางเอ้ย พันมาอยู่คุณ ต้องบอกผู้บัวนะทั้งเมียละอายได้น้อง ถ้าพายน้ำตาได้น้อง ของได้ของหา บ่มี สิ้น ถ้าสองสามเดือนแต่ทั้งอายบอกขึ้นมาบ้านเขา
อะไรแม่ลูกว่า
ตอนข้าเอ๋ยตัดสินใจแล้วผ่าน สิสนน้อยลูกบวชพาลาเล โอ้ ยลูกเมีย
แม่ แสดงว่าแม่ตอนนี้แม่ตกลงแล้วบ่แม่
ว่า จะบอกกระถือคือกัน แม่ว่า แม่ คิดอยู่สองสามมือมาว่าจะไปนั่งมาหาพ่อ มาเธอพ่อตกทุกข์ได้ยากมา อาจจะบ่เป็นตาโลดมาลูกหลานไปน้ำพอก็ดีอยู่ลูกเนาะ
ไปก็ไปแม่
ไปขอบแม่ยาย
แต่ว่าต้องไปขอไปยาก่อน
แม่ไปขอบแม่ยายจะไปกับแม่สองคนให้มาอายอยู่เพื่อนกับแม่ยายเนาะลูกหลานเนาะ
ถ้าแม่บอกจากสันลูกบ่ว่าแนวใดดอกแม่ ไป
เมื่อนี้พ่อสิไปนั่งมาหาพ่อเขากลับมาให้ได้เนาะลูกหลานเนาะไปตามหาแต่ละบริษัทนี่ล่ะท่านบ่พอเขาสิบ่พากันมาเป็นเด็ดขาดไปพอลูกหลานเมื่อนี้ไปลูกไป
ไป ปักหัวใจคิดถึงจารตี นะมอบไปผู้สาวนาหาหนูคือบางให้มันเทเดบัด ดวงจิตเอง เส้นตัวเองเป็นปาได้ ขอบใจเด้อ ปา บ่อยากเห็นบ่อยากพอ ใจใจว่า เออ เพื่อนกันเจ้าไร บอกว่าเขาร่วงแพ้ใจว่าเห็นเขา ที่บ่เศร้า ได้นอน กูมา ดวงเจอไม่ได้เลยคิดถึงเขาจะ นั่งบนนั่งบ้านเห็นเขานั่งคุยไปนะ ถ้าพี่ตาบอกว่าไม่เดิน ไม่ดังของเขาตา แสน ให้ดีแต่วันนี้ก็ต้องเลิกคนที่ เรื่องตั้งผู้หญิง มีแต่เขาแล้วนะ ปันลืมเขา เลือดเอา ตายละคิดไปละไปไป เดียว พี่นักเจ้าหัวใจของคุณตามเดียวทุกคนคือลูกหญิงเขามีแค่นั้น มัวมัวจะไม่มัวจะเห็นแต่ไว้มาบังบังมาสะกดยังไม่รีบพุ่นนั่นดึกนึกว่าไอ้ที่หน้าบ่ยัง บ่ได้ความมี เกิดจากกับ ที่ ระวัง ทุกวันการทำ รวมแต่บ่ ยิ้มหน่อยนะเพื่อนจ๋ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบปัด อะไรไม่ดี เจ้า ที่ประดับดีดี ที่ รัก ที่มา ละคอยละมาอ้อยมาอ่อนละคอยละมาอ้อยมาอ่อนมาบอนหัวใจมา ไปว่าอดกินนั่งป่าบนลาตะวันแดงแดงกินมาแดงให้ว่าเพิ่นว่าพี่ บักที่รักหัวเจ้าไอ้ได้ทั้งหัวใจคิดถึงน้อง คิดถึงน้อง ตอนเดิน อาจารย์เป็นต้องแล้วกันเออมันรับกันพี่น้องกระโดดแจ้งกันลำล่าเนาะ ทีมงานมาคำแก้วดวงใจประกายฟ้าห้องพี่น้อง กาแพงมาขอล้างกันแล้วกันเด้อ ทบทวนดี ให้ดีใจที่พี่น้องเขาสืบสานอะไรกันพี่น้องตอนมา ดีใจได้เป็นประเทศ อยากจะเบิ่ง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 จะไปไปไป ไป ที่บ้าน จะเก่าเดี๋ยวต้องมาเนี่ย แล้วก็ใส่บางว่าได้ ใส่บางว่าได้ มาคุณเจ้ากับเราเนี่ยยังมาจากเราแต่ยังมาจากเรา คนเราตั้งระดับเรา ตักตักนะ อะไร สายตา มาเด้อ มาเด้อ ตั้งพลัง ดังบังเขาบังเล็ก ดังบังเขาบังเล็กแต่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 ที่ คนแรกก็ยังไหล แนวก็ จากแล้วบังบังบังหัวยามาเรื่องแค่ หัวยามาเรื่องแค่ อันนี้จะบังบังบังนี่กันไป นี่กันที่ไปกันหัว ตั้ง เรา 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 จับ